สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ และก็มีการใช้ไพ่นะคะเพื่อมาประกอบคำทำนายด้วย และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ ท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้นะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเราจะมาเจาะลึกในด้านการเงินการทองของแต่ละลัคนาราศีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นมีเหตุการณ์สำคัญทางโหราศาสตร์เกิดขึ้นค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นปีแห่งการตัดสินใจ เป็นปีแห่งการโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองภัยธรรมชาติ ถือเป็นปีที่มีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายหลายประการ ถ้าเราจะมาเจาะลึกกันนะคะ ในด้านการเงินการทอง สมัยก็ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่า แต่ละคนนั้นมีพื้นดวงที่ไม่เหมือนกัน อิทธิพลของดวงดาวก็ส่งผลต่อตัวคุณไม่เหมือนกัน เรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ว่าแต่ละลัคนาราศีด้านการเงินของคุณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นเป็นอย่างไรบ้าง คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะดวงชะตาของคุณถือว่าเป็นที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก เพราะมีดาวพระพฤหัสบดีดาวศุภเคราะห์ใหญ่ โคจรมาสถิตทับลัคนาราศีเกิด ตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ และก็จะคงสถิตทับลัคนาราศีเกิดของคุณไปจนถึงช่วงเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ดาวพระพฤหัสบดีถือเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ แล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ การที่ดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและมาทับเนื้อทับตัว ชาวลัคนาราศีพฤษภหลายคนหลายท่านจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในชีวิตนะคะ บางคนต้องจากบ้านจากแดนเกิดของตัวเองไปอยู่ถิ่นที่ไกล หรือบางคนนะคะจากที่เคยมีชีวิตอยู่สุขสบาย อาจจะต้องกำลังมาดิ้นรนต่อสู้เพื่อสร้างเส้นทางของตัวเองก็เป็นไปได้ชาวลัคนาราศีพฤษภจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน การเงิน การใช้ชีวิต หรือความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัว ความสัมพันธ์กับญาติพี่น้องที่จะต้องเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งตัวคุณนะคะก็ต้องพยายามรับมือและก็เรียนรู้กับการเปลี่ยนแปลงนั้นๆค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ดาวพระพฤหัสก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเมื่อโคจรมาสถิตทับลัคนาราศีเกิดของคุณ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมันจะย่อมนำลาภนำผล นำอิทธิพลดีๆมาสู่ตัวคุณอย่างแน่นอนค่ะเพียงแต่ว่ามันจะช้าหรือเร็วมันก็ขึ้นอยู่กับบริบทอื่นๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นดวงชะตาจังหวะลีลาชีวิตของแต่ละคนเพศวัยหรือว่าสถานะของแต่ละคนในเวลานั้นๆด้วยอย่างไรก็ตามนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภสิ่งที่เด่นชัดอย่างมากคือคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภผลจากมรดกค่ะมีโอกาสเป็นไปได้ที่คุณจะได้ที่ทางบ้านรถที่ดินหรือได้สืบทอดกิจการต่อจากคนในครอบครัวได้รับการโอนโฉนดโอนที่ดินหรือมีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะที่การเปลี่ยนแปลงของคุณจะเป็นในเชิงของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งซึ่งก็ถือว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะส่งผลต่อด้านการเงินการทองของคุณเช่นกันค่ะความโดดเด่นของชาวลัคนาราศีกรกฎที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเฉพาะการเงินซึ่งเราจะมาเจาะลึกกันในคลิปวิดีโอนี้นั่นก็คือการที่ดาวพระพฤหัสจะออกจากราศีพฤษภออกจากการทับลัคนาราศีเกิดและเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนมาอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตาตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพอเข้าสู่เดือนตุลาดาวพระพฤหัสบดีดวงนี้ก็จะทำการโคจรโยกย้ายอีกครั้งมาอยู่ที่ราศีกรกฎไปอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาค่ะแม้ว่าดาวพระพฤหัสจะมีการโคจรวิปริตผิดเพี้ยนคือมีการเดินเสิร์ชเดินเร็วการโคจรยกย้ายของดาวพระพฤหัสจะดูผิดแปลกไปบ้างแต่ชาวลัคนาราศีพฤษภก็ย่อมได้รับอิทธิพลดีๆจากการมาเยือนในเรือนกระดุมพระของดาวพระพฤหัสในครั้งนี้อย่างชัดเจนค่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภผลก้อนใหญ่ก้อนโตก่อนหน้านี้ชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะมีเกณฑ์ดีในเรื่องของเงินเงินทองทองอยู่บ้างแล้วนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินมาแบบทยอยได้มาค่ะได้มาเรื่อยๆอาจจะไม่ได้มาเป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตอะไรแต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ลักษณะการได้เงินเนี่ยจะมีเกณฑ์ได้มาเป็นเงินก้อนค่ะบางคนนะคะคำว่าเงินก้อนก็จะตีความหมายไม่เหมือนกันค่ะคนที่เป็นมหาเศรษฐีเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการก็อาจจะได้มาเป็นหลักแสนหลักล้านคนทำงานธรรมดาทั่วไปก็อาจจะได้มาเป็นหลักหมื่นหลักแสนหรือคนที่หาเช้ากินค่ำอาจจะได้มาเป็นหลักพันหลักหมื่นเราก็ไม่ว่ากันนะคะเพียงแต่ว่ามันจะได้มาเป็นในรูปแบบของเงินก้อนมากกว่าเงินยิบย่อยนะคะซึ่งส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภสามารถที่จะนำเงินก้อนตรงนี้ไปใช้จ่ายในรูปแบบต่างๆที่คุณวางแผนเอาไว้และในการใช้จ่ายคุณต้องรอบคอบสักหน่อยนะคะอย่าให้ความโลภมาครอบงำนะหรือว่าอย่าให้ความอยากได้อยากมีกิเลสตัณหามาครอบงำค่ะจนทำให้คุณเอาเงินไปใช้ในทางที่ไม่เกิดประโยชน์ชาวลัคนาราศีพฤษภคะอิทธิพลจากดาวใหญ่อีกดวงหนึ่งนั่นก็คือดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระเสาร์ถือเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะในขณะนี้โคจรสถิตอยู่ที่ราศีกุมอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตา นอกจากว่าคุณนะคะจะได้มีการปรับเปลี่ยนอย่างชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานแล้ว พอเข้าสู่ช่วงเดือนพฤษภาคมอีกเช่นกัน ดาวพระเสาร์จะทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีมีน มาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาค่ะดาวพระเสาร์เป็นดาวที่ให้คุณกับคนได้มากเลยทีเดียวนะคะ แต่เวลาที่เขาให้เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นในหลายๆรูปแบบ บางทีดาวพระเสาร์ก็ให้คุณแบบก้อนใหญ่ทีเดียวเลย ให้ความสำเร็จมาเป็นรูปธรรมที่เราเห็นได้ชัดเจนเลย แต่บางครั้งนะคะก็ทยอยให้มาเรื่อยๆ โดยที่เจ้าชะตาอาจจะยังไม่ได้รับรู้ถึงพลังของดาวพระเสาร์ และการที่ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนสุภะโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะ คุณมีโอกาสที่จะเกิดความคล่องตัวทางด้านการเงินค่ะ โดยมากแล้วมักจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ โดยมากแล้วมักจะมาจากสายงานออนไลน์ สื่อโซเชียลมีเดีย มักจะมาจากสายงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรือสายงานการศึกษาค่ะ จะส่งผลดีเป็นอย่างมาก กระตุ้นตัวเอง หรือพัฒนาตัวเองไปในด้านนั้นๆได้เลยนะคะ ด้านที่คุณถนัด ด้านที่คุณมีความรู้ เอาเรื่องของวิชาการ เอาเรื่องของความรู้เข้ามาเกี่ยวข้อง จะส่งผลทำให้คุณมีลาภผลในสายงานนั้นอย่างชัดเจน เอาเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ การวางเนื้อวางตัว การที่คุณได้รับโอกาสต่างๆ เอามาปรับใช้ให้ดีค่ะ รวมไปถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางไกล องค์ความรู้ที่ไกล การเดินทาง การขนส่ง โซเชียลมีเดีย สื่อออนไลน์ ลักษณะนี้จะเป็นตัวที่สร้างลาภผลที่ดีให้แก่ชาวลัคนาราศีพฤษภ อย่าพยายามทำอะไรเหมือนเดิม ซ้ำเดิม จำเจ เราต้องพยายามปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะคะ ยิ่งดาวพระเสาร์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะ มันอาจจะมีความเหนื่อยยากกว่าจะได้ลาภผลมา แต่ถ้าคุณได้ลงมือทำ ทยอยทำ ทยอยปรับเปลี่ยน ค่อยๆเปลี่ยนทีละเล็กทีละน้อย ที่เรารู้สึกว่ามันไม่ลำบากตัวเรามากจนเกินไป เชื่อว่าลาภผลที่ดีย่อมเกิดขึ้นแก่ชาวลัคนาราศีพฤษภอย่างแน่นอนค่ะและในสิ่งที่คุณเคยทำมาเคยทุ่มเท โดยเฉพาะเรื่องของการงานนะคะ สมัยมองว่าสิ่งสิ่งนั้นมันจะให้ผลดีอย่างต่อเนื่อง จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันเลยทีเดียวค่ะ ดาวอีกดวงหนึ่งนะคะ นั่นก็คือดาวพระราหู ดาวพระราหูณปัจจุบันนี้สถิตอยู่ที่ราศีมีน อยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาค่ะพอเข้าสู่เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกเช่นกัน ดาวพระราหูก็จะทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีกุม มาอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตา และได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดี เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการงาน การกระทำธุรกิจกิจการ การเรียนการศึกษาจะมีความโดดเด่นและโด่งดังมากยิ่งขึ้น เราจะไปเจาะลึกกันในคลิปวิดีโอการงานปี สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แต่สำหรับด้านการเงิน ดาวพระราหูเมื่อเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ และโคจรเข้มแข็งอยู่ในเรือนกัมมะเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ ย่อมส่งผลดีทางด้านการงาน มันเปิดโอกาสให้เจ้าชะตาได้เจอกับช่องทางทำเงินใหม่ๆค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภต้องพยายามใช้ไอเดีย ใช้เทคโนโลยี ใช้นวัตกรรม ใช้สิ่งใหม่ๆที่คุณหาได้จากยุคจากสมัยนี้นะคะ บางคนเอา เอ ไอ มามีส่วนร่วมในการช่วยทำงานหรือช่วยหาเงิน ก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้ สมัยมองว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาตัวคุณไปสู่ความก้าวหน้า อย่ายึดติดกับรูปแบบหรือแผนการเดิมๆ หรือแบบแผนอะไรที่มันเป็นสิ่งล้าสมัย อย่ายึดติดมากจนเกินไป แต่ถ้าคุณยังตัดสิ่งนั้นออกไม่ได้ก็ adapt ค่ะ เอาสิ่งใหม่ๆมาร่วมกันกับยุคสมัยเก่า แล้วมันทำให้คุณสามารถที่จะพัฒนา แล้วก็ติดตามการเคลื่อนไหวการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะ อย่าละเลยในเรื่องของการวางแผนการเงินนะคะ แม้ว่าทิศทางการเงินของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีมุมที่ดีกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างชัดเจน แต่มันก็มีในเรื่องของความโลภกิเลส ความอยากได้อยากมีที่เข้ามาสุมอยู่ในจิตใจของคุณ เนื่องจากดาวพระราหูโคจรเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดี และดาวพระราหูก็เป็นดาวแห่งความหลอกลวง ดาวที่เกี่ยวข้องกับมายา ดาวที่เกี่ยวข้องกับการเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง คุณอาจจะมองเห็นสิ่งผิดเป็นสิ่งถูก คุณอาจจะมองเห็นกิเลสตัณหาความอยากได้อยากมีนั้น เป็นสิ่งที่คุณจะต้องไปไขว่คว้าเอามาให้ได้ พยายามปล่อยวางในสิ่งที่มันเกินตัวหรือไกลเกินไป พยายามใช้ชีวิตอยู่ในกฎอยู่ในกรอบของตัวเอง แต่ก็ไม่ได้อัตคัดหรือยากแค้นจนเกินไป แต่ก็อย่าฟุ่มเฟือยมากไปค่ะ เพราะเรายังไม่รู้เลยว่าอนาคตจะมีค่าใช้จ่ายที่เรายังมองไม่เห็นอะไรบ้าง บางคนอาจจะมีปัญหาสุขภาพ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย หรือเปลี่ยนธุรกิจเปลี่ยนงานใหม่ เรื่องราวต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ เพราะฉะนั้นเผื่อเงินไว้หน่อย ล็อกเงินไว้หน่อย เก็บออมเงินไว้นะคะเพื่อเป็นการไม่ประมาทจนเกินไปนั่นเองค่ะ และชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดถ้ามีเวลาก็อยากจะแนะนำให้หมั่นทำบุญทำทานนะคะ เป็นการสะสมบุญสะสมบารมี สะสมคุณงามความดี บุญบารมีและความดีเหล่านี้อาจจะได้กลับมาจุนเจือคุณในอนาคตค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภชาวพฤษภท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ